Yeah, I'm saying it's <laughs> a sweet Oh, shit. da <Okay>. yeah. The sound is so strong, light me up, let ใช่เกือบข้างหน้ากูกาลังขับมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาโอ้เกือบเลยเหี้ยอ่ะโอ้ย a n you are dead oh shit, oh, dead. shit another o e another one and you are dead no big surprise another one ลองมัน เล้ๆอ่ a t t a อฝั่งโน้นแม่งเรดาร์ของเราออโต้กราตล้มมาแล้วกรตัวมาแล้วเรต้มาแล้ว ไปยิงโดนอยู่มันฮิตอะแต่นระเอ้ยโอ้ยโยยคุณยิงมันล่วงโดนน้องฟูไปอีกหนึงมาแล้วครับทนี่นี่น่นยสูงเกินสูงเกินเอ๊ะทำไมบินสูงกันเฮ้ยระวัง a G M มันดิแล้วมันดิ่แล้วเดี๋ยวยวยย ยิงค่อยๆยิงค่อยๆโอ้ยมาครับไมาครับเอ็นทีเงเอ็นทีเจมาเก็ตมาเก็บครีดิโกครีดิโกครีดิโกไปมาแล้วมาแล้วหลังถ้าถ้าไอ้บอลเอาฟอร์คอนมานี่น่าจะมันอยู่มอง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 มาแล้วมาแล้วหลังจริงจิงด้วย เ็่นีแรเี่ยีมนีย่ามันค่าต้อมถูกเฮ้ยโอ้ยโอยมอกเหรอเาแบกบกบกกบกบก้ยหลบได้ไอ้เี่ยตอนแรกก็จีไนทวันตอนนี้ก็เซเอร์ไม่ตายลไปมาแล้วช่วยกูช่วยกู มาแล้วไปไปเฟรนช่วยซ่อมดิเวนต์ฮ้ยด้านไอ้ด้านขวามาด้านขวาด้านขวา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 โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ขวาไกลอยู่เออเอเออสายล่วงแล้วสายล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วล่วงแล้วอ้าเหลือลำนี้ลำหนึ่งละวงนะค่อยๆค่อยๆจะสุนหมดเลย ไม่ร่วงเรียบร้อยไม่นาคาสู้ไม่ไม่บิ๊กโบตายแล้วไ่าเยี่ยไม่ต้องควรพี่ก็ยังดีพี่เอ็ดหรอใช่แต่เขาบินมันเยอะจังว่าได้โอ้แพรละจบละ